โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นเรื่องของเรานี้นะครับ การเปรียบเทียบจำนวนจำนวนที่อยู่ในกลที่สองนะครับเออเรามาดูเงื่อนไขในกรอบสี่เหลี่ยมนิดนึงนักเรียนเราทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราดูที่เงื่อนไขก่อนนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า a เนี่ยมันมากกว่าศูนย์แล้ว b ก็มากกว่าศูนย์ถ้า a น้อยกว่า b แล้วแล้วอะไรรู้แล้ว root a ต้องน้อยกว่า root b นะครับ ก็อย่างเช่น สมมติว่านักเรียนถ้าเกิดสี่ สี่มันมากกว่าไอ้สี่มันน้อยกว่าเก้าใช่ปะแล้วแล้ว root สี่ก็ต้องน้อยกว่า root เก้าด้วย จริงไหมอืม root สี่ก็คือสอง สอง สี่มันมีค่ากับสอง root เก้าก็คือสาม สาม เก้าอืมหรือว่าเลขอื่นก็ได้อย่างเช่นสองกับสามถ้าถอด root ปุ๊บ root สองมันก็ต้องน้อยกว่า root สามแน่นอนนะครับอืมถ้าอยากรู้ว่ามันมีค่าอะไรเราลองใช้เครื่องคิดเลขแล้วคิดมา อันนี้มันจะได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ อันนี้จะได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูอีกเงื่อนไขหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเมื่อเขาบอกเมื่อเมื่อเมื่อ a เนี่ยมากกว่าศูนย์ b มากกว่าศูนย์แล้วนี่จะมีสมบัติมาสองข้อ ก็คือถ้า a นะครับคูณเออคูณเราจะไม่นิยมเขียนละรูทติดกันแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันคูณกันอยู่ มันคือการคูณ ถ้าคูณกันนะครับ เราสามารถนำค่าข้างในมาคูณกันได้เลย จะได้เท่ากับ a นะคูณกับ b ได้เลย หรืออีกอันหนึ่งนี่เศษส่วนมันคือการหารนั่นเอง ถ้า root a นะครับ ส่วนด้วย root b แบบนี้ เราสามารถนำเอา a มาหารกับ b ได้เลย ก็เท่ากับใน root ทั้งหมด a หาร b แบบนี้นะครับอืมตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนี้เป็นตัวเลข ตัวอย่างนะครับ สมมติว่า root root สามกับ root สี่แบบนี้มันคูณกันอยู่นะครับ ถ้าเราเจอสัญลักษณ์ตรงนี้แสดงมันคูณกันอยู่ เราสามารถนำสี่มาคูณกับสามได้เลย จะเท่ากับ root สามคูณกับสี่มันจะเท่ากับ root สิบสองแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยู่ในรูปของเศษส่วนหรือว่าการหารนั่นเองอืมเศษส่วนแทนการหารนะครับ เพราะว่าเป็น root อ่า root สิบ ส่วน root สอง อืมก็จะเท่ากับ root สิบส่วนสองนักเรียนเราก็สองไปหารหารสิบ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับ รูทห้านั่นเอง โอเคเด้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคร่าวๆ ออกดูนี้นิดนึง นักเรียนเขาเลยเขียนแยกออกมาเป็นเห็นไหมรูทแปด ในการแยกตัวประกอบรูทแปด นักเรียนแปดไม่สามารถถอดค่ารากที่สองได้ใช่ไหม แต่เรารู้ว่าแปดเนี่ย เราคิดในใจว่าแปดมันคือ สี่คูณกับสองใช่ปะ เพราะฉะนั้น มันจะเท่ากับ รูทแปดก็จะเท่ากับ รูทสี่คูณกับสองนักเรียนรูท นี่ จากสมบัติข้างบนเห็นปะ มันสามารถเขียนแยกได้ ดูนี่ตรงนี้ มันจะกลายเป็น อันหนึ่งรูทสี่คูณกับรูทสองได้แบบนี้ใช่ป่ะ เออ แต่รูทสี่เนี่ยเราสามารถถอดค่าได้รูทสี่มันคือสอง สองคูณรูทสอง อืมนักเรียนถ้าเกิดเรา อ่าเราอยู่ของเราถ้าเกิดอยู่มต้น เราจะไม่นิยมเขียนเครื่องหมายคูณนะครับให้เราเขียนเป็นเท่ากับ สองรูทสองแบบนี้ ให้เรารู้ว่าสองรูทสองมันคือสองคูณกับรูทสองอยู่นะครับเนี่ย สามารถเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะครับ โอเคนะ ทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่ง ตัวอย่าง ตัวอย่างที่สิบสองแล้วกัน เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของรูท แปดส่วนรูทสองครูบอกแล้วว่ารูทแปดส่วนรูทสองเราสามารถครอบได้เลยใช่ไหมปึ๊บเป็น แปดส่วนสองแล้วเราก็นำสองมาหารแปด มันจะเท่ากับ รูทสี่รูทสี่ก็ถอดค่าได้ เท่ากับสอง แบบนี้นะครับ อืม แล้วก็นี่ข้างล่างเป็นการเปรียบเทียบ เขาบอกว่ารูทห้าและ อ่ารูทสิบสามจำนวนใดมีค่าน้อยกว่ากันนักเรียนค่ารูทครูบอกแล้วเมื่อกี้นี้ อืมถ้านี้สมมติให้เป็น A A มันเท่ากับสิบสามใช่ไหม B มันเท่ากับ สิบสาม ถ้า A อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึง A เท่ากับห้า b มันเท่ากับสิบสามนะครับเพราะฉะนั้น ก็เห็นได้ชัดเลยรูทห้ามันก็ต้องน้อยกว่ารูทสิบสามแน่นอนเนอะ อืม วิธีการเขียนแล้วเขียนตอบได้เลยนะครับเขียนตอบไปเลย รูทห้าน้อยกว่ารูทสิบสามแน่นอน อืมเพราะว่าอะไรเพราะจากสมบัตินี่นักเรียนสมบัติของมัน จากสมบัติมันบอกว่าถ้า a น้อยกว่า b แล้ว root a ต้อง มากกว่าอ่าน้อยกว่า root b ด้วย นักเรียนจากเงื่อนไขนี้ เราต้องดูนี่นะค่าที่ได้ ต้องเป็นค่าบวกใช่ปะ a มากกว่าศูนย์ b มากกว่าศูนย์แสดงว่า a มันก็คือเป็นได้ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า b ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนกัน ก็คือเลขห้ามติดลบนั่นเอง ถ้าติดลบมันจะอีกค่าหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ ลบรูท แปด กับ รูท เออกับรูทรูทสองนะครับ เรียนลบรูทแปดกับรูทสองแน่นอน ถ้ามันไม่มีลบนะ ถ้าเราปิดลบออก ถ้าเราปิดลบออก รูทสองเนี่ยมันต้องน้อยกว่ารูทแปดแน่นอนแต่ทีนี้ ถ้ามันมีลบมาอยู่ด้วยนะครับมันเป็นมันมีเครื่องหมายลบใช่ไหมเนี่ย ถ้ามีลบอยู่จำนวนลบก็ต้องน้อยกว่าจำนวนบวกแน่นอนเนอะ มันจะกลายเป็น นี่รูทแปดลบรูทแปดต้องน้อยกว่ารูทสองนะครับ โอเค ไปผ่านไป อ่ะแต่ทีนี้เริ่มยากขึ้น นักเรียนสามรูทห้านะครับและ ห้ารูทสองจำนวนใดมีค่า น้อยกว่ากัน เออ ทีนี้ เราไปคิดดิ นักเรียนในตรงสามรูทห้านะครับ สามรูทห้าไอ้สามรูทห้าเนี่ยมันคือคืออะไร มันคือสามที่คูณกับ รูทห้าอยู่ นะ และสามมันมาจากไหนอะ เอออะไรที่มาจาก
รูทห้า สอง
สามสามมันมาจากไหนสามมันมาจากดั้งเดิมมันตัวเลขก็คือรูท รูทเก้า อืมก็เรียนสามมาจากรูทเก้านะครับ เราคิดย้อนกลับ เพราะฉะนั้น มันเท่ากับ รูทเก้าคูณกับรูทห้าอยู่ รูทเก้าคูณรูทห้าเราก็เอาเก้ามาคูณกับห้ามันก็จะเป็นรูท สี่สิบห้า แบบนี้นะครับ ส่วน ส่วนห้ารูทสอง นักเรียนห้ารูทสอง มันคืออะไร มันคือห้าเนี่ยคูณกับรูทสองอยู่ แล้วห้ามาจากไหนอ่ะ ห้ามาจากห้าห้ายี่ห้าใช่ปะ เออมันมาจากรูทยี่สิบห้า อืมห้าห้ายี่ห้า ก็คือเลขตัวหน้านักเรียนเลขตัวหน้ามาจากเลขสองตัวคูณกัน เนี่ยเลขตัวหน้า มันก็จะกลายเป็น เท่ากับ รูทยี่สิบห้า คูณรูทสอง ยี่สิบห้าคูณสองก็เป็นรูทห้าสิบเพราะฉะนั้น ห้าสิบต้องมากกว่าสี่สิบห้าใช่ไหม ห้าสิบต้องมากกว่าสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นตอนตอบ ห้าสิบมันคืออะไรห้าสิบมันคือห้ารูทสองเราเขียนไปห้ารูทสอง มากกว่าสามรูทห้าหรือสามรูทห้าน้อยกว่า ห้ารูทสอง นักเรียนตอนตอบดูโจทย์ด้วยว่าเขาถามอะไรเขาถามว่าอะไรมีค่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า สามรูทห้ามันมีค่าน้อย น้อยกว่า ห้ารูทสองนะครับ โอเค อ่ะทีนี้มาเพิ่มเติมนิดนึง ในการเปลี่ยนค่าย้อนกลับนะครับ อ่าตรงไหนดีอ่ะขึ้นข้างบนไป อ่ะโอเคตัวอย่างเช่น ถ้ามันเป็นสองรูทแปด สองรูทแปดมันคือ สองที่คูณกับรูทแปดอยู่ ใช่ปะ สองมันมาจากไหน สอง สอง สี่นั่นเลยมันมาจากรูท สี่ มันก็จะกลายเป็น รูทสี่คูณกับรูทแปดอยู่นะครับ สี่แปด เท่ากับสามสิบสองนี่ได้เท่ากับรูทสามสิบสองที่มา ในเรื่องที่มาของรูทสามสิบสองนี่มันสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นสองรูทแปดได้ แบบนี้นะครับ เอาตัวอย่างถ้าเป็นเป็นอ่า อะไรดีนะ อะไรอะไรดีครับ ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ดเราจะถอดรูทยี่สิบเจ็ด นักเรียนยี่สิบเจ็ดเรารู้ว่ามันคืออะไร ยี่สิบเจ็ดมันคือ เก้าสามยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ เก้าคูณสามนี่ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมมันสามารถเปลี่ยนให้เป็นรูทเก้าคูณกับรูทสามได้ รูทเก้าที่รู้แล้วเรารู้แล้วแน่นอนรูทเก้ามันคือสาม สาม สามได้เก้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็คือ สามคูณกับรูทสามแต่เราจะไม่นิยมเขียนหมายคูณเราจะตอบเท่ากับ สามรูทสามแบบนี้ มันคือการเขียนย้อนกลับนั่นเองนะครับ